สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง เช้าวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับพี่น้อง ครับ พามาชมบรรยากาศตอนเช้านำกันนะครับผม เมื่อคืนก็ฝนตกเมิดคืนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้วันโชคเนาะพี่น้องครับ วันโชควันหมานเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องก็ยังครึ้มเนาะครับผม เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกทั้งคืนท่านผู้ชมนะครับเนาะ พาชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันพี่น้อง เช้าบ้านเรานะครับผม ครับผม มืดครึ้มนะครับเนาะ บรรยากาศมืดครึ้มครับ เมื่อคืนก็ฝนตกเมิดคืนครับ นี่ครับผม ฝนตกทั้งคืนเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ บ่าวเฒ่าจะสรุปตัวเลขให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับ ไปฟังนำกันนะครับผม ครับ แล้วก็เอฟซีถามมาว่า บ่าวเฒ่าฝันย้ำบ่นะครับเนาะ กับบ่าวเฒ่าเน้นตัวใดชุดใดนะครับท่านผู้ชมครับ ไปฟังนำกัน ไปชมนำกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าบ้านเรา ต้นถุงเงินถุงทองพี่น้องนี่ครับผม ถุงเงินถุงทองนะครับเนาะ ครับ ถุงเงินถุงทองพี่น้อง ก็จังจะหาครับต้นไม้นะครับเนาะ มาไว้ข้างหน้าพี่น้อง ยังทันได้มีเวลาท่านผู้ชม เอาครับ เข้าไปฟังนำกันครับ ว่าบ่าวเฒ่านะครับ เน้นชุดไหนนะครับเนาะ แล้วก็ฝันย้ำบ่เมื่อคืน ไปชมนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับ บ่าวเฒ่าจะมาสรุปตัวเลขบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับ มาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ว่าบ่าวเฒ่าเน้นตัวใดนะครับ ตั้งแต่ฝันตั้งแต่ต่องวดเนาะครับท่านผู้ชม ก็มีเอฟซีก็ยังถามเข้ามาอยู่ครับผม ว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำบ่นะครับ เมื่อคืนพี่น้องนะครับ กะเมื่อคืนนี่ฝนตกทั้งคืนเนาะ แต่ว่าก็ฝันอยู่พี่น้อง ฝันบ่หลายดอกครับเมื่อคืน เพราะว่าเมื่อคืนก็ขอพรนะครับเนาะ ขอพรครับ ขอโชคเนาะครับผม ฝันเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ ฝันเห็นลูกแก้วออกแสงอีกท่านผู้ชม ครับ คืองวดที่ผ่านมากับลูกแก้วออกแสงเป็นสีฟ้าครับ เมื่อคืนก็ฝันเห็นลูกแก้วออกแสงอีกนะครับผม ออกแสง แสงสว่างทั่วบ้านพี่น้อง ครับ แสงสว่างทั่วบ้าน แสงจ้าเลยท่านผู้ชมนะครับ กับฝันส่ำนี้แหละพี่น้องเมื่อคืน ก็จังว่าบ่าวเฒ่าว่าจะบ่มีศูนย์อีกบ่พี่น้องงวดนี้นะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่าครับให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับเนาะ ก็วิ่งศูนย์นะครับผม ฝันตั้งแต่ที่แรกครับ ก็บอกท่านผู้ชมไปว่าวิ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ฝันว่าช้างใหญ่เข้าบ้าน ช้างใหญ่ห้าตัวนะพี่น้องเข้าบ้าน ครับผม มีช้างน้อยสองตัว ตัวอ้วนๆ ตัวใหญ่สามตัวนะครับ ช้างห้าตัวเข้าบ้านครับ ที่ฝันที่แรก เสียงช้างร้องนะพี่น้อง คือผู้เฒ่าเอิ้นช้างเข้ามาในบ้านครับผม ครับ เพิ่นเข้ามาแล้วก็เพิ่นก็เดินรอบคนแก่นะครับเนาะ เดินรอบคนแก่ครับ เอางวงจับหางกันเดินเป็นวงกลมนะครับ เดินรอบคนแก่ บาดนี้คนแก่ก็ยกมือขึ้นนะครับผม ช้างก็หยุดย่างนะครับ ที่บ่าวเฒ่าฝันตั้งแต่ที่แรกก็เห็นตัวเลขอยู่มือคนแก่ที่ยกขึ้นน่ะ เลข 2 เป็นคือ 29 แต่ว่าเลข 9 เพิ่นเนี่ย เพิ่นขดมาสิพี่น้อง ขดขึ้นมาคือจะเป็นเลข 8 นะครับเนาะ กับบ่าวเฒ่าก็เลยตีเป็น 2829 นะครับ ชุดที่บ่าวเฒ่าตีก็คือ ช้างห้าตัวกับ 5 นะครับเนาะ ครับ ผู้เฒ่าอยู่กลางกับ 9 เดินเป็นวงกลม ช้างย่างเป็นวงกลม 0590 นะครับ ชุดที่เน้นนะครับผม ครับ 50 ก็มาตรงครับ เลขทะเบียนรถนะครับเนาะ ทะเบียนรถเกิดอุบัติเหตุรถไหลลงจากบ้านนะพี่น้อง ชนประตูนะครับ ก็ได้ไปได้ลอตเตอรี่มาอยู่พี่น้อง ที่แรกก็สั่งไว้แล้วครับผม 59 5995 5005 แล้วก็ 9009 นะครับ เราสั่งนำเจ๊ลอตเตอรี่ไว้ครับ ก็ไปได้ชุดห้าใบมาอีกพี่น้องนะครับเนาะ 550 เห็นตรงเลขทะเบียนรถก็เลยเอามาครับ 550 ชุดห้าใบ <laughs> เอามาลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวนำท่านผู้ชมครับ <coughs> บ่าวเฒ่านะครับเนาะ จะย้ำตัวเลขให้นะครับท่านผู้ชม มีเอฟซีผู้เพิ่นถามเข้ามาหลายนะครับผม เน้นให้แน่ บ่าวเฒ่ามักชุดใด ตัวใดเนาะพี่น้อง จังมาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับ ก็ฝันย้ำก็ฝันแต่เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม ฝันว่าบ้านนี่ออกแสงพี่น้องครับ แสงสว่างทั่วบ้านนะครับเนาะ คืองวดที่แล้วนี่ ก็ฝันว่าลูกแก้วออกแสงคือกันนะครับเนาะ เมื่อคืนครับ ลูกแก้วออกแสงสว่าง แสงสว่างทั่วบ้านเลยนี่พี่น้องครับ แสงจ้าจนแสงทะลุออกหน้าต่าง เป็นแสงสว่างออกเลย แสงสว่างทั่วบ้านนะครับ ลูกแก้วออกแสง ก็จังบ่าวเฒ่าคิดว่า โอ้ บ่แม่นจะมีศูนย์อีกแล้วบ่ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ก็จะมาสรุปตัวเลขให้เอฟซีเพิ่นได้ฟังไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ยังบ่มีเพิ่มเติมหรอกพี่น้องครับ ยังเป็นชุดเดิมนะครับเนาะ ที่ลงให้ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จะมาย้ำตัวที่เน้นนะครับ ตัวที่ชอบให้เอฟซีเพิ่นได้เบิ่งได้ฟังเนาะครับผม แต่ว่าจะหาได้บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> นะครับเนาะ เอากลับไปชมไปเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ ครับ ถ้าวิ่งวิ่งศูนย์เนาะพี่น้องนะครับ หรือเพิ่นมาย้ำให้เมื่อคืนนี่ครับ แสงสว่างออกจากลูกแก้วนะครับเนาะ แสงสว่างทั่วบ้านนะครับ แสงสว่างสีฟ้าครามคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าสว่างจ้าทั้งบ้านเลยนะครับ ชุดที่บ่าวเฒ่าเน้นครับ ชุดที่ให้ตั้งแต่ต่องวดครับผม 590 นะครับท่านผู้ชม 590 90 50 59 นี่ครับ ตัวที่เน้นนะครับผม กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ชุดรองครับ 902 795 นะครับผม แล้วก็ 970 นะครับ 970 นี่เป็นที่ฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาไปขนเนื้อเนาะพี่น้อง พาไปขนเนื้อนะครับ เต็มท้ายรถ แล้วเพิ่นก็ให้เงิน 70 บาทจ่ายค่าเนื้อ เพิ่นว่าถูกแล้ว จ่ายเพิ่นแค่นี้นะครับ ให้เพิ่นแค่นี้ 70 บาทถูกแล้ว แบงค์ 20 ใบหนึ่ง แบงค์ 50 ใบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดรองนะพี่น้อง 02 75 70 75 นี่มาจากตีช้างเป็น 7 ช้าง 5 ตัว 75 ท่านผู้ชมครับ 28 29 39 28 นี่คือเห็นตัวเลขในฝ่ามือกับ 29 นี่ครับ เลขเก้างอมากสิแม่พี่น้อง จะเป็นขึ้นเลข 8 ไหมครับ บ่าวเฒ่าเรียกว่า 28 29 39 นี่คือช้างตัวใหญ่ 3 ตัวนะครับ แล้วผู้เฒ่า 9 29 นี่ก็เข้ากับช้างน้อย 2 ตัวนะพี่น้อง ช้างน้อย 2 ตัว ตัวอ้วนๆ กับผู้เฒ่า 92 ครับ ก็ตรงกับเลขเห็นอยู่ฝ่ามือนะครับเนาะ 02 ก็ตัดออกมาจากผู้เฒ่า 9 นะครับเนาะ เดินเป็นวงกลม ช้างเดินเป็นวงกลม 0 ครับ ช้างตัวอ้วน 2 ตัว 02 902 พี่น้อง 70 นี่ก็ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นให้เงิน 70 บาทจ่ายค่าเนื้อนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ไปลอตเตอรี่ชุดนี้มาพี่น้อง ครับ ตรงกับเลขทะเบียนรถนะครับเนาะ รถบ่าวเฒ่า รถไหลนะครับ ไหลไปชนประตูครับ 5550 ครับ ทั้งหมดจะเป็นที่จริงหาสามตัวที่พี่น้อง 5550 แต่ว่าเห็นตัวนี้เลขท้ายตรงกับเลขท้ายสามตัวครับ 5550 นะครับเนาะ ก็ได้มาชุดห้าใบ กับเมื่อนั้นที่บ่าวเฒ่าได้ 590 นะครับ ได้ 590 มาเพิ่มอีกสองใบ เป็นสี่ชุดนะครับ อันนี้ก็ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ก็นี่แหละครับ ตัวเลขอยู่ในนี่แหละครับ ซื้อ 28 นะครับเนาะ 28 ซื้อ 90 50 59 พี่น้องนะครับ ลอตเตอรี่นี่ครับ อันนี้ก็เป็น 50 นะครับเนาะ 50 นี่ได้ชุด 5 ใบ 50 ได้ชุด 5 ใบนะครับ 590 อันนี้เป็นชุดที่เน้นเลยพี่น้อง 590 นะครับ ตัวที่เน้นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวที่เน้นเลย 590 อันนี้ก็ 590 ครับ นี่ก็ 590 ครับ เป็นชุดที่เน้น ชุดนี้ก็จะเป็น 90 90 95 09 59 พี่น้อง 50 05 อยู่ในพี้ครับ 07 ครับ 95 02 นะครับ 902 นะครับ 95 28 นะครับ 28 ก็อยู่ในชุดนี้นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาย้ำให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับเนาะ ตัวที่เน้นคือ 590 นะพี่น้องครับ แต่ว่าในชุดนี้บ่าวเฒ่ากะได้ไว้อยู่ครับผม ได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่นะครับเนาะ 90 09 50 05 59 95 ตัวที่เน้นนะพี่น้องเด้อนะครับ ในชุดนี้ก็ติดไว้ ผู้ใดมัก 70 75 28 29 39 นะครับท่านผู้ชม วิ่งวิ่ง 0 เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม มื้อนี้ให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ มาย้ำให้ตอนเช้านะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าบ้านเราพี่น้อง <coughs> กะฝันล่ะพี่น้อง กะฝันแค่ว่าเมื่อคืนนี่ดึกนะครับเนาะ โอ้ เสียงหยังเนาะพี่น้องอยู่วัดนะครับ เพิ่นเปิดเสียงอยู่วัดนะครับผม <coughs> ฝันที่ว่าครับ ฝันเห็นบ้านออกแสงพี่น้อง บ้านแสงนี่ทะลุออกมาทั้งนี่ครับ ทั้งกระจก ทั้งหน้าต่าง ทั้งหน้าบ้านนี่ครับ ทะลุออกมาเลย แสงทะลุออกมานะครับผม แสงสว่างทั่วบ้านพี่น้องครับ คืองวดที่แล้วนี่ก็ฝันจังซี่ที่พี่น้องครับ ฝันว่าลูกแก้วออกแสงคือกันท่านผู้ชมนะครับ ฝันว่าลูกแก้วออกแสง แสงสีฟ้าคราม เมื่อคืนก็ฝันลูกแก้วออกแสงนะครับ บ่แม่นจะมีศูนย์อีกแล้วบ่พี่น้องนะครับ ศูนย์จะมาอีกบ่งวดนี้นะครับท่านผู้ชม เอา บรรยากาศฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาแล้ว เมื่อคืนก็ตกหมดคืนนะครับ ตกดีพี่น้อง บ้านเราฝนตกดีนะครับผม เสียงอยู่วัดนะครับเนาะ เสียงสงสัยเพิ่นนะครับ มีงานนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ขอให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องให้ทุกท่านนะครับเนาะ เฮงๆ เด้อ ให้ได้โชคกันสุผู้สุคนนะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ